เวียดนามเตรียมใจโดนเชือดเป็นรายต่อไป หลังเห็นไทยชนะฟิลิปปินส์แบบเหงื่อไม่ทันออก 3-0 เซต ขนาดเวียดนามพยายามแทบตายกว่าจะชนะฟิลิปปินส์ได้ แต่ว่าไทยชนะง่ายซะอย่างนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เกมที่ 2 แล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน sea v ลีกหลังจากที่เกมแรกนะครับไทยชนะอินโดไป 3-0 เซต และในเกมล่าสุดนี้นะครับไทยก็ชนะฟิลิปปินส์ไปได้อีก 3-0 เซตเช่นกัน แล้วชัยชนะของไทยในเกมนี้นะครับดูเหมือนว่าจะทำให้ทางเวียดนามเนี่ยผวาได้ไม่น้อย เพราะว่าวันก่อนนะครับกว่าเวียดนามจะชนะฟิลิปปินส์ได้ก็แทบจะเหงื่อตกกีบเลยนะครับแต่ว่าพอฟิลิปปินส์มาเจอกับไทยก็ปรากฏว่าไทยเนี่ยกลับเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้อย่างสบาย ทีนี้เมื่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์กันแล้วนะครับเวียดนามเขาก็มองว่าตนเองเนี่ยคงไม่รอดเหมือนกัน เพราะว่าฟอร์มนะครับเวียดนามในระยะหลังก็ไม่ค่อยดีด้วย ก็อย่างเช่นความคิดเห็นของชาวเวียดนามคนแรกนะครับที่เข้ามากล่าวว่าไทยมาแรงเกินใครจะไปสู้ไหวพวกเขาตอนนี้อยู่เหนือกว่าระดับในอาเซียนไปไกลแล้วพรุ่งนี้ตวนเกียรติและลูกทีมจะชนะได้สักเซตไหม มาที่มุมมองต่อมาครับกล่าวว่าเขาคงรู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถเอาชนะไทยได้อดทนไว้ขอแค่ให้ลุงและลูกศิษย์ของเขาได้ต่อสู้ก็พอ ต่อมาครับกล่าวถึงไทยว่าไทยเล่นเหมือนกับกำลังซ้อมเลยดูทุกอย่างแล้วมันราบรื่นไปหมดไทยชนะชนิดที่เหงื่อยังไม่ทันออกสักหยด มาที่มุมมองต่อมาครับกล่าวว่าไทยแลนด์พวกเขาอยู่อีกระดับหนึ่งจริงๆชาวเวียดนามที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของไทยใน VNL ทั้งที่เวียดนามยังไปจุดนั้นไม่ได้รอดูเวียดนามโดนบทขยี้ได้เลยในขณะที่ไทยออกไปสู่ท้องทะเลที่กว้างใหญ่นานแล้วแต่ว่าเวียดนามทำได้แค่พยายามหนีออกจากสระน้ำในหมู่บ้านเจ้าคนปากกล้าเหล่านั้นช่างโง่เขลาจริงๆความคิดเห็นต่อมาครับเป็นเรื่องยากสำหรับเวียดนามที่จะเอาชนะไทยได้ถึง2เซตแต่ว่าการพ่ายแพ้ก็จะสร้างแรงผลักดันในการพัฒนาให้แก่เวียดนาม คนต่อมาครับเมื่อวานตอนสู้กับเวียดนามเนี่ยฟิลิปปินส์เล่นเหมือนกับอยู่ในร่างทองพอวันนี้มาสู้กับไทยฟิลิปปินส์กลับคืนสู่ร่างไก่ติดโรคระบาดไปซะอย่างนั้น ต่อมากล่าวว่าเวียดนามอาจจะคุยได้ก็ต่อเมื่อได้1เซตจากไทยโอเคไทยคือประเทศมหาอำนาจทางวอลเลย์บอลหญิงส่วนเวียดนามดูเหมือนว่าจะมาถึงจุดสูงสุดแล้วจากนั้นก็จะค่อยๆลดระดับลงจงอย่าลืมว่าไทยติด 13 อันดับแรกของโลกโอ้พระเจ้า ต่อมาครับกล่าวถึงฟิลิปปินส์ว่าตอนฟิลิปปินส์สู้กับเวียดนามมีระดับฝีมือพอๆกันเลยนะแต่ว่าพอมาเจอกับไทยเนี่ยเราก็รู้อนาคตเลยว่าเวียดนามจะเป็นอย่างไรต่อไป ต่อมาครับกล่าวว่าการต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่งกว่า ผลการแข่งขันจะแตกต่างออกไป เวียดนามไม่เคยชนะไทยมาก่อน มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก และจากเม้นนี้นะครับก็มีคนกล่าวเสริมว่าคำพูดของคุณเนี่ยมันช่วยประเมินได้ว่าเวียดนามอยู่ที่ระดับไหน มาที่มุมมองต่อมาเลยนะครับไทยแลนด์เล่นดีมากและมาแรงจริงๆพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าเวียดนามจะทำได้เกิน 15 แต้มได้หรือเปล่า แต่ว่าจากเมนนี้นะครับชาวเวียดนามคนต่อมาก็กล่าวด้วยความมั่นใจว่าตอนนี้เวียดนามมีความสามารถมากกว่าเดิมน่าจะทำได้ 20 แต้มหรือว่ามากกว่านั้น แต่ว่าจากเมนนี้นะครับก็มีคนกล่าวแย้งว่าเฮ้ยเวียดนามเนี่ยทำได้ถึง 15 แต้มก็เก่งมากแล้วเวียดนามต้องพยายามอย่างหนักแต่ถ้าหากว่าเล่นได้เหมือนตอนเจอกับฟิลิปปินส์เวียดนามจะแพ้ไทยเพราะว่าปีนี้ไทยแข็งแกร่งมาก ต่อมากล่าวสั้นๆว่าไม่ว่าเวียดนามจะพยายามแค่ไหนก็จะแพ้อยู่ดี และจากเมนนี้นะครับก็มีคนกล่าวเสริมว่าพูดได้ตรงเพงพรุ่งนี้เกมสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าเวียดนามจะต้านทานไหวหรือเปล่าไทยคลาสระดับสูงมากปล่อยลูกบอลทีเนี่ยเหมือนจรวดการตีบอลของไทยก็เฉียบคมเช่นกันฉันเป็นคนเวียดนามและยอมรับว่าไทยเก่งมาก ต่อมาก็กล่าวถึงผลงานของทีมชาติไทยในเกมที่ไทยนะครับชนะอินโดนีเซียไปก่อนหน้านี้ว่าเมื่อวานนี้ฉันคิดว่าอินโดนีเซียคงอ่อนแอจึงทำอะไรไทยไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไทยแกร่งเกินไปอินโดจึงทำอะไรไม่ได้ต่างหาก ต่อมากล่าวถึงผู้ฝึกสอนของทางเวียดนามว่าวันนี้นายเกียรติคงได้ดูเกมระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์แล้ว และคงได้รู้ถึงความแข็งแกร่งของคนไทยแล้วสินะไทยเล่นแบบนี้เวียดนามจะชนะได้สัก1เซตก็ยากแล้วใช่ไหม คนต่อมาครับไทยชนะเกมศูนย์ทั้งเมื่อวานกับวันนี้ต่อไปก็กับเวียดนามสินะเวียดนามด้อยกว่าไทยแน่นอนไม่ว่ายังไงเวียดนามก็เทียบคลาสของไทยไม่ได้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะแพ้3โบหรือเปล่า ต่อมากล่าวถึงไทยว่าไทยทำงานอย่างหนักใน VNL พอกลับมาพบกับทีมในอาเซียนมันก็เหมือนกับเป็นแค่การฝึกซ้อมไทยเข้าไประดับโลกแล้วคลาสและความกล้าหาญมันจึงแตกต่างอย่างที่เห็น มาที่มุมมองต่อมาครับไทยเล่นเหมือนสบายๆทุกอย่างราบรื่นมีแบบแผนพร้อมออกรบเพื่อทำภารกิจไม่มีความสับสนเหมือนกับเวียดนามพวกเธอสปิริตดีมาก ต่อมาก็กล่าวด้วยความไม่เข้าใจว่าเวียดนามหืดจับกว่าจะชนะฟิลิปปินส์ได้แต่ว่าทำไมไทยถึงชนะง่ายขนาดนี้แมตช์กับเวียดนามไทยก็คงจะชนะด้วยสกอร์ 3-0 เช่นกัน คนต่อมาเลยครับไทยเข้มแข็งเกินไปมันชัดเจนแล้วฉันได้แต่หวังว่าพรุ่งนี้สาวๆของเราจะพยายามทำให้ไทยเสียเหงื่อได้บ้างไม่มากก็น้อย คนต่อมาครับ เมื่อเจอน้องๆในอาเซียน พี่ไทยก็ทุบตีจนน้องๆไปไม่เป็นกันเลย คนต่อมาครับ ดูเหมือนว่าไทยจะรู้สึกผ่อนคลายมาก เวลาที่เล่น เวียดนามคงไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ ฉันมั่นใจว่าไทยจะชนะอย่างน้อย 3-1 หรือว่า 3-2 แต่ว่าชาวเวียดนามคนต่อมานะครับคนนี้ยังคงกล่าวอย่างมีความหวังว่า แต่ถ้าหากว่าเวียดนามเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง เราก็อาจจะเอาชนะไทยได้ก็ได้ ใครจะไปรู้ สภาพอากาศ สถานที่ ความสามัคคี และจิตวิญญาณของแฟนๆอาจทำให้การแข่งขันตื่นเต้นยิ่งขึ้นก็ได้ และจากเม้นนี้ก็มีคนเบรกว่า คุณน่ะคิดอะไรอุกอาจเกินไปแล้ว ความฝันที่จะโค่นล้มไทยยังคงอีกไกล และจากเม้นนี้นะครับ ความคิดเห็นแรกก็กล่าวแย้งว่า ยังอยู่ไม่ไกลนะ ผู้เล่นเวียดนามยังเด็ก แต่ว่าผู้เล่นไทยเริ่มแก่แล้ว อีก 1-2 ปี ถ้าหากว่าไม่มีรุ่นต่อไป ไทยคงเจ๊งแน่ จากความคิดเห็นนี้นะครับก็มีคนกล่าวเพิ่มเติมว่าเด็กๆของพวกเขามีตัวเลือกมากกว่าเวียดนาม ในการแข่งขัน CV ลีกครั้งนี้ ไทยจะไม่แพ้แม้แต่เซตเดียว สาวๆทีมชาติไทยทั้งสวยและเก่ง และมีจิตใจที่เข้มแข็งเสมอ เพื่อคว้าชัยชนะสูงสุด บนเวทีระดับโลก ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะก็ยังมีความสุข และยิ้มแย้มอยู่เสมอ คนต่อมาครับ กว่าที่เวียดนามจะเอาชนะฟิลิปปินส์ได้นั้น มันยากมาก แล้วทำไมไทยถึงชนะได้อย่างง่ายดายอย่างนี้ เวียดนามไม่มีทางแซงไทยได้ รอโดนไทยกินพรุ่งนี้เลย ได้แค่1เซตเนี่ยเวียดนามก็สำเร็จมากแล้ว คนต่อมาครับ ให้ไทยเล่นไปคนเดียวเถอะ เก่งขนาดนี้ใครจะไปเล่นด้วย พิมพิชยา อัชราพร ชาชุอ่อน ทัดดาว เวียดนามเนี่ยเหนื่อยแน่ ไทยเข้าระดับโลก ส่วนทีมที่เหลือในอาเซียนได้แต่ดิ้นรนในหมู่บ้าน ต่อมากล่าวด้วยความกังวลว่าเวียดนามจะเอาตัวรอดได้ไหม ไทยแกร่งเกินไปแล้ว ตอนนี้เรายกถ้วยแชมป์ให้ไทยไปเลยเถอะ ต่อมาครับ ไทยตัวตึงจะชนะเวียดนาม 3-0 พวกเขาแข็งแกร่งเกินไป เวียดนามไม่มีทางแซงไทยได้ เหยื่อรายต่อไปก็คือเวียดนาม ระดับที่แท้จริงของเวียดนาม มันไม่ได้อยู่ในระดับโลกอย่างที่สื่อเวียดนามบอกหรอกนะ ต่อมากล่าวถึงฟิลิปปินส์ว่าเมื่อวานนี้ฟิลิปปินส์ทุ่มสุดกำลังเพื่อต่อสู้กับเวียดนาม จนทำให้วันนี้ไม่เหลือแรงที่จะสู้กับไทย จึงพ่ายแพ้ง่ายดายขนาดนี้ ความคิดเห็นสุดท้ายครับ คนนี้มาตั้งคำถามว่า อะไรคือเคล็ดลับในการฝึกซ้อมของพวกเขา เอาละครับ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ